สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เราได้ข้อมูลมานะครับ เป็นประสบการณ์ขนหัวลุกเลย เกิดขึ้นที่ทุ่งนาจังหวัดอ่างทอง เป็นเรื่องของชายชราคนหนึ่งชื่อตาขันนะครับ คือแกใช้ชีวิตง่าย ๆเลย หากินกับจับกบจับเขียดตามท้องทุ่งตอนกลางคืนเป็นปกติ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีอยู่คืนหนึ่งครับ คืนเดือนมืดที่แบบ ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมเลย ตาขันแกไปเผชิญหน้ากับอะไรบางอย่างที่มัน อ่าอธิบายยากมากแล้วก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันดูครับว่า คืนนั้นเนี่ยตาขันแกไปเจออะไรมากันแน่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตามมาบ้าง
ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ คือเรื่องเล่าทำนองนี้เนี่ยมันมักจะหยั่งรากลึกอยู่ในวิถีชีวิตของชาวบ้านจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องผีสางน่ากลัวธรรมดาธรรมดานะคะ แต่หลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนกระจกเลย สะท้อนความเชื่อ ความกลัว หรือบางทีก็อาจจะเป็นเหมือนเอ่อเครื่องมือเตือนภัย หรือเป็นคำอธิบายปรากฏการณ์บางอย่างที่สมัยก่อนวิทยาศาสตร์อาจจะยังอธิบายไม่ได้นะคะ การได้คุยเรื่องตาขันวันนี้น่าจะทำให้เราเห็นมุมพวกนี้ชัดขึ้นค่ะ
ครับ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า กระโดดเข้าไปในคืนนั้นเลยนะครับ คือคืนที่ว่าเนี่ยเป็นคืนข้างแรมมืดสนิทจริง ๆ ท้องทุ่งนี้แบบมองไปทางไหนก็มืดตื้อเลย เงียบมากครับ เงียบจนแบบได้ยินเสียงหายใจตัวเองเลย แต่ที่มันแปลกๆคือ ลมที่พัดมาเป็นวูบๆเนี่ย มันเย็นเยือกแบบผิดปกติเลย ทั้งๆที่ตอนนั้นเป็นหน้าร้อนแท้
อืม
ๆ ตาขันเองตอนแรกแกก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากนะครับ แกก็ออกมาพร้อมตะเกียงน้ำมันเก่าๆดวงหนึ่งกับตะกร้าสานคู่ใจของแก เดินลัดเลาะไปตามคันนาเหมือนที่เคยทำทุกคืน
โห แค่เริ่มต้นนี่บรรยากาศก็ชวนให้รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วนะคะ คือความมืดในที่โล่งกว้างอย่างทุ่งนาเนี่ยมันมันให้ความรู้สึกเวิ้งว้างนะ โดดเดี่ยว มันไม่เหมือนความมืดในเมืองหรือในป่าทึบ แล้วเนี่ยยังมีลมเย็นผิดฤดูเข้ามาเสริมอีก มันเหมือนเอ่อสัญญาณเตือนจากธรรมชาติหรือเปล่าว่า คืนนี้อาจจะมีอะไรไม่ชอบมาพากล
ใช่เลยครับ มันเป็นความรู้สึกที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้น ปกติเวลาออกไปหากบหาเขียดเสียงกบเสียงเขียดมันจะดังระงมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่คืนนั้นเนี่ยถึงจะได้ยินเสียงอยู่บ้างนะ แต่ตาคันแกรู้สึกว่ามันเบาบางกว่าทุกที แล้วไอ้ความรู้สึกประหลาดประหลาดๆมันก็เริ่มเข้ามา คือแกบอกว่าเหมือนมีใครกำลังยืนอยู่ในความมืด จ้องแกอยู่ตลอดเวลาเลย บางทีก็รู้สึกแววแววๆเหมือนมีเสียงฝีเท้าคนเดินตามหลังมาห่างๆ
อือฮึ
แต่พอแกหันขวับไปดูก็ไม่เจออะไรเลยนะครับ แกก็พยายามเออช่างมันคงคิดไปเองฟุ้งซ่าน
ไอ้ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองเนี่ย sense of being watched เป็นปฏิกิริยาทางจิตวิทยาที่น่าสนใจนะคะ คือในสถานการณ์ที่เรามองอะไรไม่เห็น หรือสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยเนี่ย สมองเรามันจะพยายามหาคำอธิบาย หรือเตรียมพร้อมรับมือกับภัยที่อาจจะมองไม่เห็นนะคะ ในเรื่องเล่าแนวๆนี้นะคะ ความรู้สึกแบบนี้มันก็เหมือนการปูเรื่อง สร้างความระแวงให้ทั้งตัวละครแล้วก็คนฟังด้วยว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่
เรื่อย ส่องตะเกียงหากบหาเขียดไปตามพงหญ้า ทันใดนั้นเอง แสงตะเกียงมันก็ไปกระทบกับเงาดำๆตะคุ่มๆร่างหนึ่ง นั่งกอดเข่าอยู่ตรงคันนาข้างหน้า ไม่ไกลเท่าไหร่ ตอนแรกแกก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะครับ คิดว่าคงเป็นชาวบ้านออกมาหากบเหมือนกัน หรืออาจจะเป็นเด็กๆแถวนั้น แกก็เลยลองตะโกนทักไปตามประสาคนบ้านเดียวกันนะครับ เฮ้ไพน่าออกมาหากบคือกันบ่
ๆ การทักทายในสถานการณ์แบบนี้ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะคะ เหมือนการตรวจสอบแล้วก็แสดงตัวตน ลดความหวาดระแวงกันไป
แต่ว่าสิ่งที่ตอบกลับมาคือความเงียบครับ เงียบแบบ เงียบจนน่าใจหายเลย ร่างนั้นไม่ขยับไม่ตอบ นั่งนิ่งเหมือนรูปปั้น ตาขันเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันผิดปกติ ชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ แล้วจากนั้นร่างนั้นก็ค่อยๆ หันหน้ามาทางแกครับ
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่การหันแบบธรรมดานะครับ มันค่อยๆหัน ช้ามากๆ ช้าแบบเหมือนจงใจให้เห็นทีละนิดทีละส่วนเลย ไอ้ความเชื่องช้าเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ตาขันเริ่มขนลุกซู่ขึ้นมาแล้ว
การเคลื่อนไหวที่มันช้าผิดปกติแบบนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่ใช้ได้ผลมากๆเลยนะ ในการสร้างความสยองขวัญ คือมันขัดกับสัญชาตญาณเราที่เราคาดหวังการเคลื่อนไหวที่เป็นธรรมชาติของคนนะคะ มันเลยสร้างความรู้สึกอึดอัด กดดัน แล้วก็บ่งบอกว่าสิ่งที่กำลังเผชิญหน้าอยู่นี้มัน มันไม่ใช่สิ่งปกติธรรมดาแล้วล่ะ มันเหมือนบีบคั้นอารมณ์ รอการเปิดเผยอะไรบางอย่างที่น่าจะน่ากลัวมากๆ
แล้วพอมันหันมาจนสุดนะครับ แสงตะเกียงในมือตะขันก็สาดไปเห็นเต็มๆเลย วินาทีนั้นเองครับที่ตะขันบอกว่า โลกแกแทบหยุดหมุนเลย สิ่งที่เห็นตรงหน้ามันเออมันไม่ใช่คนแน่ๆครับ ใบหน้านั่นมันซีดเผือดขาวโพลนเหมือนคนไม่มีเลือด เหมือนกระดาษเลย แต่ที่ทำให้แกแทบจะสิ้นสติไปเลยคือดวงตาครับ ดวงตาทั้งสองข้างมันกลวงโบ เป็นช่องดำสนิท มองไม่เห็นลูกตาขาวหรือตาดำแม้แต่น้อย เป็นความมืดที่แบบดูดกลืนทุกอย่างเลย
โห การบรรยายลักษณะทางกายภาพที่มันผิดปกติแล้วก็น่าสะอิดสะเอียนขนาดนี้นะคะ โดยเฉพาะดวงตาเนี่ย ซึ่งเราถือว่าเป็นหน้าต่างของหัวใจใช่ไหมคะ การที่มันกลวงโบไร้แววตาไปเลยเนี่ย มันกระตุ้นความกลัวพื้นฐานเกี่ยวกับความตาย ความว่างเปล่า แล้วก็เป็นอื่นที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแบบที่เราคุ้นเคยเลย ลักษณะแบบนี้นะคะ บางทีมันก็ชวนให้นึกถึงความเชื่อเรื่องเปรตในวัฒนธรรมไทยเหมือนกันนะคะ ที่มักจะถูกพรรณนาว่ามีรูปร่างผิดปกติ สูงใหญ่หรือผอมโซ ปากเท่ารูเข็ม หรือบางทีก็ปากกว้างมากๆ อย่างน่ากลัว เพื่อแสดงถึงผลกรรม หรือความทุกข์ทรมานอะไรแบบนั้นนะคะ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ปากของร่างนั้นนะครับ มันมันฉีกกว้างมาก กว้างแบบผิดมนุษย์เลย เกือบจะถึงหูทั้งสองข้าง
โอ้ย
ไร้ความรู้สึก แต่กลับเต็มไปด้วยความมุ่งร้าย ตาขันเห็นแค่นั้น แกบอกว่าหัวใจเหมือนจะหลุดออกมาเต้นข้างนอกเลย ขาสั่นพับๆ ยืนก็แทบจะไม่อยู่แล้ว อยากจะวิ่งหนีใจจะขาด แต่ขามันก้าวไม่ออกจริง ๆ ครับ
การผสมผสานระหว่างลักษณะที่น่ากลัวทางกายภาพนะคะ ทั้งหน้าซีดตาโบ ปากฉีกเนี่ย กับพฤติกรรมที่ดูคุกคาม แต่กลับเยือกเย็นอย่างรอยยิ้มประหลาดนั้นนะคะ นี่คือจุดที่ความกลัวมันพุ่งขึ้นถึงขีดสุดเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดที่ดุร้าย แต่มันเหมือนมีความคิด มีปัญญา ที่จงใจจะทำให้กลัว มันเล่นกับจิตวิทยาของเหยื่อเลยค่ะ
พอแกตั้งสติได้นิดหน่อยนะครับ ตาขันก็พยายามจะก้าวถอยหลัง แต่ปรากฏว่าพื้นดินตรงคะนาที่แกเหยียบอยู่นะครับ มันกลับยุบยวบลงไปเหมือนดินโคลนเลย เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น พยายามจะดึงขาแกไว้ให้จมลงไป แกยิ่งตกใจพยายามยื้อยุดสุดแรงเลยครับ แต่ก็เหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ไปแล้ว
สถานการณ์ที่ถูกจำกัดการเคลื่อนไหว หรือเหมือนติดกับแบบนี้นะคะ being trapped เป็นพล็อตคลาสสิกเลยนะที่ใช้เพิ่มความรู้สึกสิ้นหวังให้กับตัวละครมากๆ คือมันตัดหนทางหนีไปเลยทำให้รู้สึกไร้อำนาจ แล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับความสยองตรงหน้าแบบเลี่ยงไม่ได้เลย ความรู้สึกไร้ทางสู้นี่เองค่ะ ที่มันส่งผ่านความกลัวมาถึงคนฟังได้ดีมากๆ
แล้วในจังหวะที่กำลังตื่นตระหนกสิ้นหวังอยู่นั่นเองครับ จู่ๆตาขันก็ได้ยินเสียงหัวเราะ เป็นเสียงหัวเราะเบาๆ คิกคักคัก ดังขึ้นรอบตัวแกเลย
ฮะ
แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ มันไม่ได้มาจากทิศทางเดียวครับ มันดังมาจากรอบทิศทางเลย ทั้งซ้าย ขวา หน้าหลัง ใกล้บ้าง ไกลบ้าง เหมือนมีคนเป็นสิบสิบคนยืนล้อมวงหัวเราะเยาะแกอยู่ในความมืดมิดนั้นนะครับ
เสียงหัวเราะที่แบบไม่รู้ที่มาแบบนี้ มันโจมตีประสาทสัมผัสโดยตรงเลยนะคะ การที่ได้ยินจากทิศทางเดียวเนี่ย มันทำให้ระบุตำแหน่งหรือจำนวนของต้นเสียงไม่ได้เลย มันสร้างความรู้สึกเหมือนถูกล้อม ถูกคุกคามจากสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วก็ยิ่งเพิ่มความรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างเข้าไปอีก เหมือนกำลังตกเป็นเป้าสายตา แล้วก็การหยอกล้อของสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมเลยค่ะ
ตอนนั้นตาขันคิดว่าไม่รอดแน่ล่ะครับ สติแทบจะหลุดลอยไปแล้ว แต่ในเสี้ยววินาทีสุดท้าย แกนึกถึงคำที่พ่อแม่ปู่ย่าเคยสอนไว้ เรื่องสวดมนต์ภาวนา แกยกมือขึ้นพนมเหมือนเป็นสัญชาตญาณเลยครับ แล้วก็เริ่มเปล่งเสียงสวดบทที่จำได้แม่นที่สุด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็ต่อด้วยนะโมพุทธายะซ้ำไปซ้ำมา เสียงนี้สั่นเครือจนแทบไม่เป็นคำแล้วนะครับ แต่แกก็สวดต่อไปเรื่อยๆ เท่าที่แรงจะมีตอนนั้น
การหันหน้าเข้าหาความเชื่อหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในยามที่คับขันสุดขีดแบบนี้นะคะ เป็นกลไกทางจิตวิทยาที่สำคัญมากๆเลยนะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมีอำนาจจริงหรือไม่ก็ตาม คือในสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าตัวเองไร้ทางสู้แล้วเนี่ย การยึดเหนี่ยวกับบางสิ่งที่เราเชื่อว่าจะปกป้องคุ้มครองได้ มันช่วยเสริมสร้างกำลังใจลดทอนความกลัวลงได้ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่า เออ เรายังพอมีเครื่องมือในการต่อกรกับสิ่งที่เผชิญอยู่บ้าง ในเรื่องเล่าพื้นบ้านการสวดมนต์หรือระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็เลยมักจะถูกนำเสนอให้เป็นทางรอดสุดท้ายอยู่บ่อยๆ ค่ะ
แล้วก็ไม่น่าเชื่อครับว่ามันจะได้ผลจริงๆ ทันทีที่เสียงสวดมนต์ของตาขันดังขึ้น เสียงหัวเราะรอบตัวทั้งหมดนั่นนะครับ ก็เงียบกริบลงทันทีเลย เหมือนมีคนไปปิดสวิตช์
อ๋อ
ส่วนไอ้ร่างหน้าซีด ตาโบปากฉีกที่ยืนแสยะยิ้มอยู่ตรงหน้าแก ก็ค่อยๆ จางลง จางลง จนเลือนหายไปกับความมืด เหมือนหมอกควันที่ถูกลมพัดสลายไปเลยครับ ทิ้งไว้แต่ความเงียบสงัดของทุ่งนา แล้วก็มีเพียงเสียงกบเขียดที่เริ่มกลับมาร้องระงมอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างกลับสู่สภาวะปกติแล้ว
การที่สิ่งชั่วร้ายล่าถอยไปเมื่อเผชิญหน้ากับบทสวดหรือสัญลักษณ์ทางศาสนาแบบนี้นะคะ เป็นโครงเรื่องที่พบเห็นได้บ่อยเลย ซึ่งมันก็เหมือนตอกย้ำความเชื่อในพลังของศรัทธา แล้วก็ให้ความหวังว่าพลังงานด้านบวกหรือความดีงามเนี่ยสามารถขับไล่สิ่งอับมงคลได้ มันเป็นการคลี่คลายความขัดแย้งที่ให้บทสรุปที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ในเรื่องเล่าประเภทนี้
พอเหตุการณ์สงบลงนะครับ ตาขันแก่ก็หมดแรง ทรุดลงตรงนั้นเลย จนกระทั่งรุ่งเช้า มีชาวบ้านผ่านมาเจอแกนอนสลบไสลอยู่ริมคันนา สภาพนี่คืออิดโรยมาก เนื้อตัวมอมแมม แต่เกียงน้ำมันก็แตกกระจายอยู่ข้างๆ ส่วนตะกร้าสานก็ว่างเปล่าเลยครับ ไม่ได้กบได้เขียดกลับมาสักตัว
โถ
พอแกฟื้นคืนสติขึ้นมา ก็เล่าเหตุการณ์สยองขวัญที่เจอเมื่อคืนให้ทุกคนฟัง ด้วยเสียงที่ยังสั่นไม่หายเลยนะครับ แกยืนยันหนักแน่นว่าสิ่งที่เจอไม่ใช่ผีธรรมดา แต่คือผีเปรตทุ่งนาที่แกเชื่อว่าคอยอาศัยอยู่ในแถบนั้น แล้วก็จะปรากฏตัวในคืนเดือนมืดแบบนี้
ใช่เลยค่ะ แล้วเรื่องนี้ก็แบบโอ้โห แพร่กระจายไปเร็วมาก ทั้งในหมู่บ้าน ตำบลใกล้เคียง กลายเป็นเรื่องเล่าติดปาก ที่เล่าทีไรก็ยังชวนให้ขนลุกทุกที ซึ่งผลกระทบที่ตามมาก็ชัดเจนมากเลยค่ะ จากข้อมูลที่เรามีก็คือ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ย แทบจะไม่มีใครกล้าออกไปหากิน หรือทำอะไรในทุ่งนาตอนกลางคืนเลย โดยเฉพาะในคืนเดือนมืดนะ เพราะกลัวว่าจะไปเจอดีแบบตาขันเข้า นี่คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าเรื่องเล่าสยองขวัญเนี่ยมันมีพลังมากกว่าแค่ความบันเทิงนะ มันสามารถสร้างข้อห้ามหรือเปลี่ยนพฤติกรรมของคนในชุมชนได้จริง ๆ ซึ่งอันนี้อาจจะเชื่อมโยงกลับไปที่แนวคิดเรื่องกุศโลบายที่เราคุยกันตอนต้นได้เหมือนกันนะคะ ว่าเรื่องเล่าเหล่านี้บางครั้งก็ทำหน้าที่เหมือนควบคุมสังคม social control ไกลๆ โดยใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือนะคะ ในการกำหนดขอบเขตพฤติกรรมที่ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
น่าทึ่งเหมือนกันนะครับที่เรื่องเล่าเรื่องเดียวมันส่งผลกระทบได้มากขนาดนี้จริง ๆ กลายเป็นตำนานความเชื่อเรื่องผีเปรตทุ่งนาที่ยังคงถูกเล่าขานกันอยู่ในพื้นที่นั้น ถ้าให้สรุปนะครับ เรื่องของตาขันนี่ก็เป็นตัวอย่างเรื่องเล่าสยองขวัญจากประสบการณ์ตรงที่ทรงพลังมากๆเลย มันผสมผสานทั้งความน่ากลัวแบบดิบๆ ของการเผชิญหน้ากับสิ่งเหนือธรรมชาติ แล้วก็มีความเชื่อทางวัฒนธรรมเรื่องเปรตเรื่องบาปกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มีผลกระทบที่จับต้องได้จริง ๆ ต่อวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วมันก็ชวนให้เราขบคิดต่อไปนะคะว่า อะไรคือแก่นแท้ที่ทำให้เรื่องเล่าทำนองนี้ยังคงความขลัง ความน่ากลัว แล้วก็ถูกส่งต่อกันมาได้ข้ามยุคข้ามสมัย แม้ในโลกที่ทุกวันนี้พยายามหาคำอธิบายด้วยเหตุผลแล้วก็วิทยาศาสตร์มากขึ้น เอ่อ เป็นไปได้ไหมคะว่า ลึกลงไปกว่าความน่ากลัวแบบฉาบฉวยเนี่ย เรื่องเล่าเหล่านี้มันกำลังสะท้อนความหวั่นเกรงพื้นฐานของมนุษย์ ที่มีต่อสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นพลังของธรรมชาติ ความมืดมิดยามค่ำคืน หรือมิติที่เรามองไม่เห็นแล้วก็ยังไม่เข้าใจมันดีพอ หรือบางทีเรื่องเล่าเหล่านี้อาจจะเป็นพื้นที่ให้เราได้สำรวจความสัมพันธ์อันซับซ้อน ระหว่างโลกของมนุษย์ กับโลกที่เร้นลับก็ได้นะคะ ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า เรื่องเล่าแบบนี้ยังคงมีความหมายอะไรกับเราในปัจจุบันบ้าง นอกเหนือไปจากความรู้สึกขนลุกเวลาได้ฟังนะคะ